ไม่ต้องคัดนัดจัดมาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลและนักลงทุนครับทุกคนทุกท่านครับ วันนี้จะเจอกับนัดอีกแล้วครับ ก็สวัสดีพี่ๆ FC ครับจากประเทศไทย สวัสดีพี่ๆ FC จากสปป.ลาวครับและสวัสดีพี่ๆ FC จากประเทศใกล้เคียง ประเทศเพื่อนบ้านทุกคนทุกท่านเลยครับก็วันนี้อยู่กับนัดครับ เรายังอยู่กันที่ฝึกฟุตบอลครับทีมชาติหรือว่ายูฟ่าเนชั่นลีกนั่นเองครับวันนี้ก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันเหมือนเดิมครับสำหรับหน้าช่อง 3 เมนูสุดพิเศษครับเมื่อวานนี้ก็ยินดีครับกับพี่ๆในบ้านด้วยละกันครับก็ผลงานที่วางไว้ให้ครับสำหรับนัดและพี่ๆทีมงานครับก็พูดกันเสมอว่า ตัวที่มั่นใจที่สุดครับจะถูกจัดวางไว้ให้ในบ้านทุกวันอย่างแน่นอนครับแล้วก็ผลงานเมื่อวานนี้ยังคงสดชื่นแจ่มใสเสมอครับนี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัวการันตีรวมไปถึงชุดอัลบั้มต่างๆครับเรายังเดินหน้าเข้าวินกันแบบต่อเนื่องส่วนใครที่เป็นสายบอลสดบอลสูงตามมาเจอกันในบ้านได้เลยครับบอกเลยว่าจัดวางกันไว้ให้ตลอด 24 ชั่วโมงอย่างแน่นอนครับส่วนครับของวันนี้โปรแกรมฟุตบอลนะครับอย่างที่บอกครับเปิดหัวกันไว้ว่ายูฟ่าเนชั่นลีกวันนี้เข้มข้นมากๆครับก็คู่ใหญ่ๆครับลงทำการแข่งขันเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นอิตาลีฝรั่งเศสอังกฤษออสเตรียหรือว่ากรีซฟินแลนด์นั่นเองครับแล้วก็3คู่ที่น่าสนใจโมเมนตัมค่อนข้างดีวันนี้หยิบยกมาฝากหน้าช่องเนี่ยจะเป็นคู่ไหนทีมไหนกันบ้างเนี่ยไปชมกันได้เลยครับ เกมคู่แรกครับมองไปที่คู่ระหว่างอังกฤษครับวันนี้เปิดบ้านพบกับทางด้านของไอร์แลนด์ครับสำหรับคู่นี้มองเจ้าบ้านอย่างอังกฤษได้เลยครับอังกฤษปัจจุบันเป็นจ่าฝูงในกรุ๊ป B ครับกับ 12 คะแนนจากการเก็บชัยชนะไปถึง 4 เกมและแพ้ไป 1 เกมครับส่วนไอร์แลนด์เนี่ยอยู่อันดับที่ 3 6 คะแนนครับกับการชนะ 2 และแพ้ไป 3 เกมครับชัดเจนเลยครับว่าอังกฤษทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเหนือกว่าทางด้านไอร์แลนด์ทุกมุมจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นศักยภาพของทีมขุมกำลังครับรวมถึงฟอร์มที่โดดเด่นครับแล้ววันนี้ยังต้องการคะแนนครับเพื่อที่จะหนีทางด้านของกรีซที่มี 12 คะแนนเท่ากันครับแต่ว่าประตูได้เสียของอังกฤษดีกว่านั่นเองอย่างที่บอกครับอังกฤษวันนี้ได้เล่นในบ้านมีความมั่นอกมั่นใจเกมล่าสุดก็บุกมาชนะกรีซถึงบ้าน0-3ครับส่วนไอร์แลนด์เกมล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของฟินแลนด์ไป 1-0 แต่อย่างที่บอกครับโมเมนตัมกระแสภายในทุกอย่างวันนี้มันเอียงครับไปที่เจ้าบ้านอย่างอังกฤษเนี่ยเยอะมากๆครับวันนี้การันตี3คะแนนแน่นอนครับและ1ประตูมองดูแล้วด้วยฟอร์มของอังกฤษตอนนี้ไม่น่าจะเพียงพอครับเอาเป็นว่าสำหรับคู่นี้ครับนัดการันตีให้เลยครับว่าอังกฤษจะเปิดบ้านชนะไอร์แลนด์ได้ด้วยผลต่างประตูอย่างน้อย2เมล็ดอย่างแน่นอนครับคู่แรกจัดหนักจัดเต็มครับไปที่เจ้าบ้านอย่างอังกฤษได้เลยครับเกมคู่ที่2ครับเป็นคู่ระหว่างฟินแลนด์ครับเปิดบ้านพบกับทางด้านของกรีซครับสำหรับคู่นี้นัดแนะนำครับเลือกมองเลือกเชียร์ครับไปที่ผู้มาเยือนอย่างกรีซได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างฟินแลนด์ครับหมดสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอยู่บ๊วยของกรุ๊ป B ครับก็ถือว่าเป็นทีมแจกแต้มครับ0คะแนน5เกมแพ้รวดครับส่วนกรีซอันดับที่2ครับ12คะแนนจากการชนะ4และก็แพ้ไป1เกมครับก็ประตูได้เสียเนี่ยน้อยกว่าทางด้านของอังกฤษเท่านั้นเองครับเกมล่าสุดเจ้าบ้านอย่างฟินแลนด์ครับก็แพ้กับทางด้านของไอร์แลนด์ 1-0 ส่วนกรีซเองเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้กับทางด้านของอังกฤษ 0-3 ครับภาพรวมครับแน่นอนชัดเจนครับเป็นทางด้านของกรีซที่ทำได้ดีกว่าครับในทัวร์นาเมนต์นี้ประกอบกับเกมวันนี้เนี่ยแรงจูงใจยังอยู่ที่กรีซแน่นอนครับเพราะว่า ยังต้องการคะแนนครับในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็ยังแข่งกับอังกฤษอยู่นั่นเองครับสำหรับคู่นี้ชัดเจนครับกรีซอาจจะเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ด้วยฟอร์มความสม่ำเสมอทุกอย่างรวมไปถึงตัวผู้เล่นกรีซมีความมั่นอกมั่นใจกว่าแรงจูงใจดีกว่าครับวันนี้ไม่ใช่งานยากเลยครับกรีซครับการันตีครับบุกไปเก็บ3คะแนนจากฟินแลนด์ได้อย่างแน่นอนครับก็ตัวนี้ครับมองไปที่กรีซจัดหนักจัดเต็มได้เลยครับ เกมคู่ที่3ครับคู่สุดท้ายที่นัดเอามาเสิร์ฟหน้าช่องครับมองไปที่เกมระหว่างออสเตรียครับวันนี้เปิดบ้านพบกับสโลวีเนียสำหรับคู่นี้ครับยืนเจ้าบ้านอย่างออสเตรียได้เลยครับออสเตรียครับอันดับที่1ของกรุ๊ป10คะแนนครับจากการชนะ3เสมอ1แพ้1ส่วนสโลวีเนียครับอันดับที่3ในกรุ๊ป4ครับ7คะแนนจากการแพ้2เสมอ1ครับแล้วก็ชนะไป2เกมครับสำหรับคู่นี้ชัดเจนครับในเรื่องของฟอร์มเนี่ยเป็นด้านของออสเตรียที่ดูดีกว่าประกอบกับออสเตรียตอนนี้เนี่ยเป็นทีมที่กำลังมีความมั่นอกมั่นใจครับแล้วก็วันนี้ยังได้เปรียบผู้เล่นในบ้านด้วยเกมล่าสุดออสเตรียครับบุกไปชนะคาซัคครับมา0-2ส่วนสโลวีเนียครับก็แพ้ทางด้านของนอร์เวย์ครับไปถึง1-4เลยเกมวันนี้แรงจูงใจอยู่ที่ออสเตรียอย่างแน่นอนครับเพราะว่าอันดับ1อย่างออสเตรียอันดับ2อย่างนอร์เวย์เนี่ยมี10คะแนนเท่ากันหากวันนี้ครับยังต้องการโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแข่งกับนอร์เวย์3คะแนนครับมีความสำคัญกับออสเตรียมากๆครับเกมในบ้านความมั่นอกมั่นใจฟอร์มดีแบบนี้ขุมกำลังดีกว่าครับก็มองว่ากระแสภายในวันนี้น่าจับต้องออสเตรียครับนัดการันตีให้เลยครับว่าวันนี้3คะแนนอย่างแน่นอนครับแล้วดูแล้วกองหน้าออสเตรียกำลังผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำมีความมั่นอกมั่นใจ1ประตูมองว่าไม่เพียงพอครับวันนี้ออสเตรียครับจะเปิดบ้านชนะสโลวีเนียด้วยผลต่างประตู2เมล็ดได้อย่างแน่นอนครับยืนเจ้าบ้านอย่างออสเตรียจัดหนักจัดเต็มได้เลยครับ3คู่วันนี้ครับสำหรับใครนะครับที่ติดตามผลงานหน้าช่องแยกเน้นทุกตัวไม่ต้องรอครับการันตีมีกำไรอย่างแน่นอนครับอังกฤษ กรีซและออสเตรียครับจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยครับส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้ครับรายละเอียดแบบเต็มรูปแบบหรือว่าตัวที่มั่นใจที่สุดครับเพิ่มเพื่อนใต้รูปโปรไฟล์ครับหรือว่าในคอมเมนต์ครับเดี๋ยวนัดทิ้งช่องทางการเข้าบ้านไว้ให้สำหรับใครที่ยังติดตามแค่หน้าช่องน่าเสียดายครับถ้าไม่ได้เข้ามาอยู่ในบ้านด้วยกันในบ้านนัดการันตีความสดชื่นทุกวันอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ FC ครับของฟุตบอลทุกท่านเนี่ยเชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขและจะเจอกับผมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ